สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะครับเนาะ อ่า มารอบนี้ ลึกเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มสามทุ่มนะครับเนาะ เพื่อสิเลิกงานมาฮอดบ้านนะครับเนาะ ก็ กินข้าวครับ กินข้าวกินข้าว ไอ้ ต้มไก่นะครับเนาะ ต้มไก่ต้มเป็นตัวเลย ซื้อเพิ่นมาครับอันนี้ซื้อเพิ่น แต่ว่า น้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่ จิ้มแจ่วเฮ็ดเองเนาะครับเนาะนี่เนาะน้ำจิ้มนี่ เดี๋ยวลองผมจะคำก่อน โอ้ตาเลยครับ อื้อหือสุดยอดครับ น้ำจิ้มแจ่วน้ำปลาร้าเลย โอ้ยหอม กินข้าวกันนะครับเด้อ เดี๋ยวนะ มามามา ดูพริก ดูพริกกับลงเลย โอ้ยของหอนของหอนไปแล้ว หนังครับหนังหนัง หนัง ก็ นอนด้วยกันพี่น้อง บ่ได้ไปร้านค้าบ่ได้ไปยังเลยครับ เขากินเข้าบ้านเลย เยี่ยม ครับ แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย กินกันนะครับเด้อทำอย่างแซ่บๆเลย เยี่ยม จิ้มแจ่วแซ่บๆครับ ตำ น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับตำทั่วไปแต่ ไม่ใส่ปลาร้าเอ้ยไม่ใส่ไม่ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้า น้ำปลาเบิดครับ ไปร้านค้าเลย ไก่ตัวหนึ่ง คือไก่ ไก่ตลาดนะครับเนาะ ไก่ไหว้ ไก่ไหว้ ในบ้านเพิ่น ไหว้ <coughs> ตายายนะครับเนาะ เลย มาตำน้ำจิ้มกิน นะครับเนาะ แซ่บแล้วครับ แซ่บไปดิ บริตัวครับ นี่นะครับเนาะ เลิกงาน บ้านอยู่ไกล เปิดมาถึงบ้าน อันนี้คือวันศุกร์นะครับเนาะ วันศุกร์ เลิกงานก็ สี่โมงนะครับเนาะ สี่โมงเย็นแล้วก็ ไปทำธุระนิดหน่อยครับ ไป ชำระค่าไฟค่าน้ำนะครับเนาะเพื่อจะเสร็จก็ ปาเข้าไปเกือบห้าโมงห้าโมงห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเนาะ กลับมาขับรถกลับมาถึงนี่ถึงระยองเนี่ยจากสมุทรปราการมาถึงเนี่ย เอ่อมาถึงนี่เกือบเกือบสองทุ่มครับสองทุ่มพอดีแหละ ครับเนาะขับรถสองชั่วโมง กว่าจะมาถึงนะครับเนาะกว่าจะมาฮอดเนาะพี่น้องเนาะ กินกันนะครับเด้อ ข้าวเหนียวกันหนึ่งใหม่ๆแล้วหนึ่งมันห่อน หนึ่งที่นี่ เนาะ อร่อยอร่อยเลยพี่น้องจ๋า <coughs> ซื้อมาแล้วผม เอามาต้มอีกรอบครับเมื่อกี้ ต้มอีกรอบนึง ก็เลยยังห่อนนะครับเนาะ เนี่ยปากเนี่ยคอไปหน่อยเว้ย <laughs> อุ้ย ข้าวเหนียวก็ห่อนครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวผมแซ่บดีไปหน่อยแซ่บ เดี๋ยวมือเลยนะครับเราไปเรียนรสชาติ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ ฝากช่องในเด้อครับเด้อฝากช่องคือเก่าเนาะครับเนาะ อืมใกล้สิได้เปลี่ยนโคกใหม่แล้วล่ะครับ <laughs> ยังบ่ฮอดจะเพื่อนเนาะ หนึ่งพัน ซับนี่ฮะฝากช่องนะครับเด้อส.นาโน Channel นะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ส.นาโน Channel สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากินน้ำกันเขามากินข้าวน้ำกันต่อด้วยครับเด้อว่าผิด <laughs> บ๊ายบายนะครับ